ลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมแม็กนะครับแม็กเป็นเซลล์อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับฟอร์ดพระประแดงนะครับ เราคือผู้เชี่ยวชาญฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับแม็กจะมารีวิวรถ 2 รุ่นนะครับสองคันข้างๆผมนั่นเองนะครับ สุดยอดของกระบะในไทยในตอนนี้เลย มีทั้งเครื่องยนต์ 2 ประเภทเลยนะครับ ทั้งเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซล นั่นคือ Ford Ranger Raptor นั่นเองนะครับ ตัวด้านซ้ายมือผมนะครับเป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับว่าแรงที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ตัวด้านขวาผมนะครับ เป็นตัวรองลงมานะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับลูกค้าที่ชอบดีเซลนะครับ ก็จะได้ตัวเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo เครื่องนี้ไปนะครับ ตัวนี้นะครับแรงม้าของเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะครับอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับ แรงบิดที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ เครื่องยนต์ 3.0 เบนซินนะครับ ตัวนี้เติมน้ำมันเบนซินนะครับ เป็นตัวที่แรงแล้วก็กินน้ำมันสุดๆเลย ตัวนี้นะครับแรงม้าของเขาอยู่ที่ 397 แรงม้านะครับ แรงบิดที่ 583 นิวตันเมตรก่อนจะไปรับชมทั้ง 2 คันนี้นะครับ แม็กฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องของแม็กไว้ด้วยนะครับ ไว้มีโอกาสได้ซื้อขายรถกันนะครับ ก็ทักหาแม็กได้เลย มาเริ่มกันที่คันแรกก่อนเลยนะครับ คันแรกของเรานะครับ ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นะครับ ตัวนี้แรงม้า 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับ เป็นระบบ Bi-Turbo นะครับ ก็เทอร์โบคู่นั่นเองนะครับสองคันนี้นะครับ หน้าตาเขาเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะต่างกันแค่ที่เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ Panther กับเครื่องยนต์ Lion นะครับ สองเครื่องยนต์นี้จะเรียกกันคนละประเภทนะครับ ในรุ่นเตอร์นะครับ Adaptive Cruise Control ครบเลย แล้วก็เป็นโหมด 4 Wheel Drive นะครับ เป็น Sync 4A นั่นเองนะครับ ในรุ่นนี้นะครับเป็นจัดว่าสุดยอดแล้วนะครับ ภายนอกนั้นก็เป็นรูปร่างที่หล่อ แล้วก็รูปทรงที่ใหญ่แล้วก็สูงด้วยนะครับสำหรับ Ford Ranger Raptor Bi-Turbo คันนี้นะครับ ก็ไม่แพ้กับรุ่นเบนซินเลย ขึ้นอยู่กับการใช้งานของตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็แรงม้า 500 นิวตันเมตรก็แรงเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มีโหมดการขับขี่ 7 โหมดนะครับ ก็เลยนะครับว่าด้านหน้านะครับสองคันนี้ก็เป็นไฟหน้า Matrix LED เช่นกันนะครับ แล้วก็กระจังหน้าที่เป็นรูปลักษณ์ของ Raptor ของเขาเองเลย จะเหมือนกันหมดเลยนะครับสองคันนี้จะต่างกันแค่เครื่องยนต์นั่นเอง แล้วก็แรงม้าที่ต่างกันนะครับ ถัดลงมาด้านล่างก็กันชนที่เป็นรูปลักษณ์ของ Raptor แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่หลาย ๆ รุ่นเอาไปแต่งนะครับ ก็จะเป็นเลียนแบบกับ Raptor เลย มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า Adaptive Cruise Control เหมือนกัน รุ่นนี้มีเว้นระยะห่าง Lane Keeping มีหมดทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ ก็จัดว่าสุดเลย แล้วก็ด้านบนนะครับสกู๊ประบายความร้อนทำงานได้จริงนะ ไม่ใช่ในตัวแรป Ranger ที่ไปติดตั้งเพิ่มจะไม่สามารถระบายความร้อนได้ แต่ในตัวนี้ของเขานะครับ สามารถระบายความร้อนได้จริง ๆ เลย แล้วก็กระจกชนิดพิเศษ 2 ชั้นนะครับ ด้านบนไม่มีคานหลังคาแล้วเป็น feel แบบล้นๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับ Ford Ranger Raptor ก็สุดเลยนะครับ ในรูปลักษณ์ภายนอกก็จัดว่าโคตรหล่อเลยมีกล้องวิวด้านหน้ากล้องรอบคันมีหมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็แคร้งกันชนด้านหน้าเป็นสีอลูมิเนียม แผ่นกันกระแทกด้านล่างเป็นเหล็กนะครับน่ะในรุ่น Raptor จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของ รุ่น Ranger ลงมาจะเป็นพลาสติกนะครับจะต่างกันตรงนี้แล้ว แล้วก็ตัว 3.0 ก็เหมือนกัน แต่ในตัว 3.0 นั้นโช้คช่วงล่างจะเป็นแบบไร้วาล์วจะสามารถปรับอัตโนมัติหรือปรับใช้งานได้เลย เป็นปรับแบบไฟฟ้า ส่วนของ bi-turbo ด้านล่างเป็น fork เช่นกันนะครับ ก็จะ setting มาจากโรงงาน จะเป็น feel แบบคนละแบบกันนะครับ แล้วก็ข้างหลังนั้นเป็นวัดลิงก์เป็นโช้คนะครับ ไม่ใช่แหนบนะ เป็นโช้คที่อยู่นอกแชสซี รับน้ำหนักได้ 900 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็สามารถลากแล้วก็ลุยได้เลยนะ จะไม่เหมือนในตัว Ranger นะครับ ที่เป็นตัวแหนบนะครับ แล้วก็มีโช้คอยู่นอกแชสซีนะ จะไม่เหมือนกันนะครับคิ้วซุ้มล้อก็เป็น feel เหมือนกันเลย ก็จะใหญ่แบบนี้เลยนะครับ รูปร่างหน้าตาหล่อ มี option ครบทุกคันทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,799,000 บาท ก็เป็นราคาปกติเลย ไม่มีการปรับราคาขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว 3.0 ค่าของเขาอยู่ที่ 1,949,000 บาทนะครับ เป็นตัวสีดำสีธรรมดานะครับ ถ้าเป็นสีพิเศษเพิ่มเงินอีก 10,000 บาทนะครับ ก็อย่างเช่นสีส้ม สีขาวเป็นสีขาวมุกอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเพิ่มเงินอีก 10,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จัดว่าหล่อแล้วก็สุดเลยนะครับสำหรับ Ford Ranger Raptor นะครับ ชื่อนี้ก็ดังทั่วโลกนะ ทั่วโลกรู้จักนะครับสำหรับ กระบะลุยแบบนี้นะครับ เป็นกระบะออฟโรดใช้งานได้จริงเลยนะครับ มาที่เริ่มคันแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็คือจะมีแรงม้าถึง 210 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเลย ก็จะเป็นระบบเทอร์โบคู่นะครับ แล้วก็เบรกแบบ Electric Brake Booster แล้วก็เทอร์โบ 2 ลูก ลูกเล็กทำงานส่งพละกำลังต่อให้ลูกใหญ่ทำงานช่วยเหลือ support กันนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตของ FoMoCo แบตชนิดแบบเจลรุ่นใหม่นะครับ อันนี้อายุการใช้งาน 3-4 ปีเลย น้ำที่อยู่ในแบต6นะครับ จะ เวลาเราลุยออฟโรดเนี่ยรถมันจะ โยกซ้ายโยกขวาเนี่ยน้ำในแบตน้ำกลั่นเนี่ยมันอาจจะหกได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบเจลนะก็ตัดปัญหาเรื่องน้ำมันน้ำกลั่นหกออกมานะครับ แล้วก็ให้พละกำลังไฟนะครับอยู่ที่ 80 แอมป์เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ 12 โวลต์ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ก็แบตแบบอย่างแรงเลย แล้วก็มีพอร์ตการใช้งานเพิ่มเติมนะครับสำหรับ สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะ รุ่นนี้ก็คือมันจะมีพอร์ต 4 พอร์ตนะครับ พอร์ตตรงนี้นะครับมันสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะครับ อย่างเช่นเรามีหม้อข้าวหรือการจะติดปลั๊กไฟหรือเครื่องปั่นไฟอะไรเงี้ยเราใช้แบตตรงนี้ได้เลยนะ หรือจะเป็นการเพิ่มเติมไฟนะครับ ก็สามารถต่อที่ฟิวส์ของเขาได้เลย มีฟิวส์รองรับอยู่นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม AUX ด้านในนะครับ สามารถ ใช้ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของท่านได้เลยนะครับ ว่าไฟกำลังเท่าไหร่ใช้ช่องไหนอะไรยังไงนะ มันจะแยกกันหมดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไฟอันเดียวแล้วก็ใช้ทุกอย่างนะครับ จะมีรายละเอียดลึกเข้าไปอีกนิดนึง แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นฝาหน้าฝาครอบเป็นแบบ ห้องเครื่องฝาครอบเนี่ยเป็นแบบโฟมนะครับ ก็ จะให้น้ำหนักที่เบาแล้วก็เรื่องความร้อนก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ท่ออินเตอร์นะครับ เป็น ท่อแบบอย่างดีเลย อันนี้เป็นวัสดุใหม่แล้วนะครับ เพื่อรองรับพละกำลังของเครื่องยนต์นะที่เมื่อก่อนจะมีปัญหาเรื่องท่ออินเตอร์ชอบรั่วนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานด้วยนะ ลูกค้าใช้งานหนักนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับเป็น พัดลมไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นทำงานแบบ วัดอุณหภูมิทำงานอัตโนมัติลูกค้าไม่ต้องกลัว เวลามันดังเอง มันจะดับไปเองนะครับ เมื่ออุณหภูมิมันลงแล้วมันจะดับไปเอง แล้วก็จะมีการเว้นระยะห่างห้องเครื่องของเขานะครับ ก็ จะอยู่ห่างกับตัวกันชนด้านหน้าเลย เพื่อป้องกันการชนแล้วเข้าไปถึงเครื่องยนต์ของเรานั่นเองนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของดีไซน์นะครับเขาให้มากว้างมากๆเลย เพราะว่าจะได้ทำการเพิ่มเติมแบตเตอรี่เพิ่มเติมได้ด้วยอีกหนึ่งลูกนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยเบรก Electric Brake Booster ทำงานพร้อมหมวดหมู่ โหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ ก็อย่างเช่น การปรับโหมดเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ ก็การขับขี่ของเบรกเขาเนี่ยจะทำการปรับเข้ากับตัว option ของโหมดการขับขี่ต่างๆด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่เบรกไฟฟ้าเบรกอัตโนมัตินะครับ อันนี้ยังทำงานให้คู่กันกับโหมดการใช้งานในการขับขี่ด้วย มี 7 โหมดอะลูกค้าใช้ได้เลยนะ มีสารพัดโหมดเลยนะครับ มีโหมดพิเศษโหมดบาฮาของเขานะครับ เพิ่มเติม โหมดนี้ก็จะเป็นโหมดพิเศษนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องก็จะมีตัว กล่อง ECU 2 ลูก 2 กล่องนะครับ อยู่บริเวณด้านขวา แล้วก็โซนห้องเครื่องที่แยกกันระหว่างโซนร้อนกับโซนเย็นนะ โซนขวาจะเป็นช่องแอร์นะครับโซนนี้จะไม่มีการทำความร้อนนะครับ ในส่วนของโซนร้อนจะอยู่ในฝั่งของเทอร์โบด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายของเรา ก็แล้วก็รีเลย์นะครับ ด้านหน้าเป็นแยกกันนะครับ กับตัวพัดลมนะครับ แยกกัน ไม่ต้องไปอย่างเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแบบดับแอร์แล้วก็เหยียบคันเร่งเนาะแต่ว่าอันนี้เขาแยกกันเลยนะไม่ให้มันไปกระทบกันเวลาเราเปิดแอร์ขับนะครับ มันก็ยังเย็นอยู่นะครับ แล้วก็พละกำลังเครื่องไม่ตกด้วย อันนี้คือหน้าตาของเครื่อง bi-turbo นะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าตาของเครื่อง เบนซินกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ V6 ด้วย ก็จะมี 6 สูบเลยนะแล้วก็เป็นระบบ Eco Boost ด้วยนะครับ ก็กินน้ำมันสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ มานะครับก็คือตัวเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แรงที่สุดเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบ Twin Turbo ก็คือเทอร์โบลูกเดียวนะครับสำหรับรถรุ่นเครื่องยนต์ 3.0 V6 ก็จะมีลูกสูบ 6 ลูกอยู่ภายในกับตัวของเขาเลยนะครับ แล้วก็การวางเครื่องนั้นจะไม่เหมือนตัวเครื่องยนต์ดีเซลแล้วนะครับ ตัวนี้4ล้อได้ด้วยนะ Sync 4A มีหมดทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้จัดว่าแรงที่สุดเลยนะครับ แรงม้าของเขานะครับอยู่ที่ 397 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 583 นิวตันเมตรนะครับ ก็โหมดการขับขี่ 7 โหมดเช่นกัน ในรุ่นนี้นะครับก็เบรกแบบ electric brake booster เบรกชนิดพิเศษอยู่แล้วนะ แล้วก็เครื่องยนต์เขาก็จะมีแรงม้าที่มากกว่านะครับ แล้วก็ห้องเครื่องของเขานั้นก็จะมีท่อเพียบเลยนะครับ ท่อของเขานี่จะทำงานคู่กันกับ ตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับ ทั้งท่ออินเตอร์ท่อส่งต่างๆนะครับ จะไม่เหมือนในตัวของ bi-turbo แล้วนะครับ แล้วก็ตำแหน่งการวางของ เทอร์โบหรือจะเป็นช่วงแบตนะครับ ก็จะแตกต่างกันออกไป ตัวนี้นะครับก็จะมี ตัวปลั๊กไฟของกล่อง ECU ของเขานะครับ อยู่ตรงบริเวณด้านขวาโซนเย็นเช่นกันนะครับ แล้วก็โซนร้อนแยกกันไปนะครับ แล้วก็ตัวรีเลย์นะครับของ สายพานด้านหน้านะครับ ก็ จะ แยกออกเหมือนกันนะครับ เพื่อไม่ให้ทำงานร่วมกัน มันจะได้ไม่ดึงกันนะแล้วก็ดีไซน์นะครับ ผมก็พอเท่านี้เลยนะครับ แบบสุดจริงๆนะสำหรับคันนี้นะครับ เครื่องยนต์แรงๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับน้ำมันนี่กินแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นน้ำมันเบนซินด้วยนะครับ ก็จัดว่าแรงมากๆเลย แบตนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็น FoMoCo เช่นกันนะครับ แล้วก็ขนาดก็ 80 แอมป์เช่นกัน รถ Raptor นะครับ ก็คือความพร้อม ความใช้งานแล้วก็สามารถลุยได้เลยทันทีนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ที่แรงแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปวัดอะไรกับตัวรุ่นนี้แล้วนะครับ ก็จัดว่าแรงที่สุดเลย ช่วงล่างนะครับเป็นตัวแบบ 4 wheel drive ด้วยนะครับ สามารถเลือก 4 high 4 low ได้หมด มี 4A ด้วยนะครับ กระจายแรงล้อนะครับ ก็เป็นการกระจายแรงล้อที่อิสระ สำหรับข้างหน้า80 ข้างหลัง ข้างหลัง 20 ข้างหน้า 20 ข้างหลัง8ข้างหลัง 80 ข้างหน้า 20 อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นการกระจายแรงล้อ ก็จะได้มากกว่าในรุ่นของค่ายอื่นๆนะครับ รุ่นนี้จะเป็นความอิสระแล้วก็ธรรมชาติมากกว่า แล้วก็ล้อของเขานะครับ ก็ให้มาแบบออฟโรดเลย ก็สามารถลุยได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวแม็กพามารับชมภายในนะครับว่า เป็นยังไงนะครับสำหรับรุ่น Raptor นะครับที่มีให้มาสำหรับราคา 1,949,000 บาทคันนี้นะครับกับ 1,799,000 บาทนะครับ ราคาก็ต่างกันที่ 200,000 ต้นๆไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ เลือกที่การใช้งานเอาละครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับห้องเครื่องภายในก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Ford Ranger Raptor นะครับ เพราะว่ามันเพียบเลยนะ อุปกรณ์แล้วก็ระบบการขับขี่ต่างๆนะครับ มาดูที่ภายนอกต่อนะครับ ก็คิ้วซุ้มล้อด้านข้างขนาดใหญ่เลยนะนี่ก็เป็นดีไซน์ของ Raptor นะครับ แล้วก็ในตัว Raptor นั้นนะครับเขาจะให้เป็นล้อแบบเหล็กอัลลอยอย่างดีเลยนะครับ เป็นสีกราไฟต์ดิสเบรก4ล้อนะครับ แล้วก็ยางนะครับเป็นยาง BF Goodrich นะครับ ก็ให้ยาง BF ด้วย ก็จะให้ล้อขนาด 17 มานะครับ เป็น ในรุ่น Wildtrak จะเป็นล้อ 20 ล้อ 18 V6 เป็นตัวล้อขนาด 20 แต่ Raptor ให้ล้อขนาด 17 มานะครับ ก็มาด้วยยางขนาด 285/70 นะครับ แล้วก็ R17 เป็นยางแบบลุยทั้งทางดำแล้วก็ทางฝุ่นเลย ยางออฟโรดแบบนี้ก็ดีไซน์มาสวยเลยนะครับ ที่ระบายความร้อนด้านข้างที่เป็นรูปทรงเอกลักษณ์ของ Raptor ก็คือเป็นรูปคอม้าแบบนี้นะครับ กล้องวิวด้านข้างมีมาให้เพียบบันไดขึ้นเพิ่มเติมในรุ่นนี้เป็นเหล็กแล้วนะครับสำหรับ Raptor นะก็ให้มาเพียบเลยนะครับ ภายในก็หล่อเลย ทั้งพวงมาลัยไฟฟ้านะครับแบบ 100%มี multifunction สวยๆเลยนะครับ ใช้งานได้ดีเลย แล้วก็มีดีไซน์ของเบาะที่เป็นเบาะแบบนักบินเลยเบาะแบบเครื่องบินเลยนะครับ แล้วก็เป็น กำมะหยี่ภายในที่ ดีไซน์เนี่ยนั่งแล้วก็รู้สึกสบาย แล้วก็จะเป็น feel แบบอย่างหล่อเลย แล้วก็เป็นสามารถปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าได้เลยนะครับสำหรับ ตัว เบาะของเขานะครับ แล้วก็มีดีไซน์เก็บเป็นขอบสีส้มมานะครับ ก็สวยเลยแล้วก็จอด้านในจอ Sync 4A นะครับ เป็นจอขนาดใหญ่สุดเลย 12.4 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Auto CarPlay แล้วก็ Android iOS ได้หมดเลย Apple CarPlay ได้ด้วยอะไรประมาณนี้ สามารถ sync กับโทรศัพท์ดู Ford Pass ได้หมดเลยนะครับ ดีไซน์ภายในก็สวยเลย แล้วก็เกียร์เป็นแบบ e-shifter ด้วยนะครับ รุ่นนี้ แล้วก็ด้านในมีจุดวางแก้วน้ำมี drive mode นะ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้จัด7โหมดเลยนะครับ ทันทีมี Sync 4A รับการใช้งานแบบพิเศษสำหรับ 4 wheel drive นะครับ โหมด Off Road มีแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Ford Ranger Raptor นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ จะออกรถ รุ่น Ranger หรือรุ่น Everest ต่างๆนะครับ สามารถทักสอบถามกับ แม็ก ได้เลยนะครับ แม็ก อยู่ที่ Ford สาขาพระประแดง วันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปกับ Ford Ranger Raptor ทั้ง 2 คันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ